ขอเรียน พี่น้องสื่อมวลชนและเรียนพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ได้รับทราบและเข้าใจในข้อเท็จจริงนะครับผมอยากจะเรียนข้อเท็จจริงอย่างนี้ ความจริงก็ต้องขอบคุณท่านปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ ที่ได้ ท้วงติง และก็ตั้งข้อสังเกตอะไรมา แต่ว่าก่อนที่จะ ไปตั้งข้อสังเกตอะไรกับใครเนี่ย ผมอยากจะให้ท่านปิยบุตรได้ทำความเข้าใจ ในในในข้อเท็จจริงด้วย ผมอยากจะเรียนว่ามันมีข้อเท็จจริงสองประการที่ผมอยากจะเรียนชี้แจงนะครับ ข้อเท็จจริงแรกก็คือ ข้อเท็จจริงท่านปิยบุตรอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน เกี่ยวกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ ห้ามไม่ให้ สมาชิกรัฐสภาไม่ว่าเป็นสสหรือสวเนี่ยนะครับ ไปเสนอ แปรยติ ในการ เพิ่มงบประมาณหรือแปรยติ ของงบประมาณลงไป ในพื้นที่ตัวเอง แน่นอนถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไปเสนอขอแปรยติไปทำเรื่องของงบประมาณลงมา ในพื้นที่ตัวเอง ผิดรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน แต่ข้อเท็จจริงตรงนั้นนี่นะครับผมไม่เคยได้ทำเรื่องอะไรไปถึงหน่วยงานไหนเลย แม้แต่ท่านรัฐมนตรี ต้นต้นสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในพรรคเดียวกันผมก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้ไป ปรึกษาหารือไม่เคยเอาไปขอ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น เพราะว่า พี่น้องชาวอำเภอบ้านแพงและพี่น้องที่สัญจรไปมาเนี่ย เขาได้รับความเดือดร้อน จากถนนตรงนั้น ชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อ หลายปีมาแล้ว ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บพี่น้องชาวเทศบาลบ้านแพงเนี่ย ก็ทำหนังสือมาถึงผม ประสานงานมาถึงผมเอาอย่างนี้แล้วกัน ว่าอยากให้สสนี่ลงไปดูหน่อยเพื่อแก้ไขปัญหา ไอ้ผมเองก็คำนึงในฐานะที่เป็นสสมา หลายสมัยนี่ผมก็รู้ถึงแม้จะไม่ได้เรียนกฎหมายจากฝรั่งเศสมาก็ตามหรอก ผมก็อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็น ผมไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอน ผมก็ ให้ทางทีมงานเนี่ยเขาประสานไปถึงแขวงการทางหรือหน่วยงานที่เขารับผิดชอบ ในพื้นที่ตรงนั้นนี่เข้ามาดูหน่อย ก็บอกว่าชาวบ้านเขาจะชุมนุมชาวบ้านเขาจะยื่นหนังสือ เขาบอกว่าจะยื่นหนังสือให้กับสส เพราะ คนที่เป็นสสในพื้นที่ตรงนั้นเขตนั้นก็คือผมนี่แหละครับผมเป็นสสเขต ผมเป็นสสตลาดล่าง ที่ผมจะไปละเลยต่อปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนี่ไม่ได้ ชาวบ้านเดือดร้อนที่ไหนตรงไหนอย่างไร เรียกร้องมาให้ผมลงไปดูแลลงไปแก้ไข ผมก็ต้องลงไป พอไปถึงวันนั้นก็มีชาวบ้านประมาณ ห้าหกสิบคนหรือยังไงเนี่ยแหละนะครับผมก็จำได้หมดนานแล้ว เขาก็รวมตัวกันพาผมเดินดูถนนมันชำรุดอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ ขอให้สสนี่ ช่วยแก้ไขหน่อยช่วยดูแลหน่อย นะครับแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ก็พอดีเขาก็มายื่นหนังสือให้กับผม บังเอิญในช่วงที่ยื่นหนังสือนี่เจ้าหน้าที่ของแขวงการทางเนี่ย เขาก็ลงมาพอดีตามคำเรียกร้องของชาวบ้านว่าให้มาดู พอเข้ามาดูผมก็ได้พูดคุยกับ ชาวบ้านบอกว่าวันนี้นี่นอกจากผมลงมาดูแล้วได้ทราบปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องแล้ว ก็ยังมี เจ้าหน้าที่แขวงการทางลงมาดูด้วย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยหนึ่งผมรับรู้รับทราบ สองเจ้าหน้าที่แขวงการทางเนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงเขาก็รับทราบแล้ว ผมก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เมื่อรับทราบแล้ว ก็คงจะไปดำเนินการแก้ไขตามกระบวนการของทางราชการต่อไป ผมรับหนังสือวันนั้นแล้วหนังสือที่ชาวบ้านยื่นกับผมเนี่ยนะครับผมก็มอบให้แขวงการทางไปโดยที่ผมไม่ได้ทำหนังสือปะหน้าอะไรเลยเพราะเจ้าหน้าที่แขวงการทางมาผมก็เอานี่ปัญหาของชาวบ้านเขาร้องเรียกร้องมาอย่างนี้ให้แก้ไขอย่างนี้ก็แล้วแต่พวกคุณจะไปพิจารณาดำเนินการผมผมไม่ได้มีอะไรไป นะครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันที่เขามา ซ่อมบำรุงถนน ผมก็มีโอกาสผ่านไปก็เห็นโอ้แขวงการทางมามาทำแล้วเนาะดีแล้วอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนนี่ พอ เจ้าหน้าที่ลงมาแก้ไข มันก็อาจจะเกิดความสำคัญผิดว่า อืม ท่านสสสุภชัยลงมาดูแล้วนี่ระยะต่อมาอีกไม่กี่หลายเดือนต่อมาก็ได้รับการแก้ไขนี่เขาก็ลงเคยเลยเข้าคงเข้าใจว่าเป็นการประสานงานผลักดันโดยผมซึ่งความจริงมันไม่ใช่เพราะผมรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของส่วนราชการที่เขาต้องดำเนินการกันตามกระบวนการ ผมก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหน บริษัทไหนมารับเหมาก่อสร้างยังไงอะไรต่างๆผมไม่รู้เรื่อง แต่ได้เห็นแล้วผมก็ดีใจว่าเออ ปัญหาของชาวบ้านได้รับการแก้ไขความทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชนได้รับการแก้ไขแล้วผมก็มีความสุขแล้วผมก็ดีใจแล้ว นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น โดยที่เรื่องป้ายมาขึ้นขอบคุณผมอะไรนี่ผมผมไม่เคยรับรู้รับทราบและไม่เคยไปสั่งการใดๆไม่เคยไปทำป้ายเอง นะครับผมผมไม่รับรู้รับทราบเพราะว่าผมไม่ได้ทำ แต่ถ้าจะทำในป่านนี้คง ในช่วงที่ผมเป็นสสมาปีเศษๆมีมีงบประมาณอะไรที่เขาลงมาทำตามกระบวนการของระบบราชการถ้าไปขึ้นมันก็คงจะเยอะแล้วแต่ว่าที่ไม่มีที่ไหนขึ้นแต่ตรงนี้นี่เขาลำบากมานานเขาก็เลยดีใจเห็นถนนมาก็เลยไปขึ้นป้ายว่าขอบคุณที่ ช่วยประสานงบประมาณมาเป็นป้ายของชาวบ้านพูดและคิดโดยชาวบ้านซึ่งมันไม่เกี่ยวกับผม ฉะนั้นนี่ก็ต้องขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบผมเป็นสสมาหลายสมัยแล้ว ผมไม่ กล้าที่จะไปทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ และอยากจะเรียนถึงท่านปิยบุตรแสงกนกกุลว่า ขอให้ดูข้อเท็จจริง ข้อมูลก่อนว่า ถ้าผมทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญผมได้ ทำหนังสือไปขอกับท่านรัฐมนตรีไหมไปแปรยติ ของบลงพื้นที่ไหมหรือไปผลักดันกับใครกับหน่วยงานไหน เอาข้อเท็จจริงมาว่ากัน แต่ถ้าพูดลอยๆไปนี่ มันก็จะเกิดความเสียหายเกิดความเข้าใจผิดไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่สมัยใหม่มันต้องยืนอยู่บนความเป็นจริง นะครับอย่าอย่าไปพูดอะไรลอยๆที่กล่าวหากันโดยไม่ได้ทราบข้อเท็จจริง แต่ก็ขอบคุณแหละครับที่ที่ได้ติงมาและเตือนสติผมเผื่อผมจะได้ไม่กระทำความผิดในโอกาสต่อๆไป แล้วก็อยากจะฝากท่านปิยบุตรว่าการเป็นสสในพื้นที่สสเขตนี่ ถือว่าเป็นสสตลาดล่าง ตามที่พวกเขาท่านเข้าใจนะนะ ผมก็ยอมรับว่าการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นภารกิจที่สสจะต้องร่วมกับส่วนราชการในการที่จะแก้ไข แต่เราจะไม่กระทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมาย มันไม่สุขสบายเหมือนกับสส ตลาดบนนะครับ ไม่สสปาฏิริษเนี่ยท่านก็ หาข้อมูลเตรียมพูดเตรียมอภิปรายในสภาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติโดยภาพรวมแต่สสในพื้นที่นี่ ทุกอย่างอยู่ที่สสหมด เดือดร้อนเรื่องอะไรเขาก็ถึงสสเดือดร้อนเรื่องอะไรเขาก็ถึงสสฉะนั้นผมหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับในการที่จะไปร่วมกับพี่น้องประชาชนร่วมกับส่วนราชการในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนแต่จะไม่กระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ อย่างแน่นอน นะครับขอเรียนให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับท่านปิยบุตรอาจจะสำคัญผิดอาจจะคลาดเคลื่อนในเรื่อง ข้อกฎหมายซึ่งไม่ได้ดูในรายละเอียดว่ามันไปผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ท่านปิยบุตรก็พูดว่าหรือไม่ คือเป็นการพูดที่ชาญฉลาดของท่านปิยบุตรเวลาจะพูดอะไรกล่าวหาใครท่านก็มักจะพูดว่าผิดรัฐธรรมนูญมาตรานี้มาตรานี้หรือไม่ แต่ว่าพอคนฟังไปแล้วนี่ มันมันมันผิดไปแล้วมันเละไปแล้วอะไรทำนองนี้ แล้วก็เขาสำผิดท่านปิยบุตรอาจจะสำคัญผิดในข้อเท็จจริง ที่มันเกิดขึ้น นะครับฉะนั้นก็ขอให้ดูข้อเท็จจริงด้วยก่อนที่จะกล่าวหาใครยังไงนะครับผมผมคงไม่ไป ตอบโต้อะไรขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจดังนี้นะครับ ผมยกตัวอย่าง สส เราเนี่ยในสภาเนี่ยนะครับท่านประธานชวนหลีกภัยให้สสนำเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่ไปหารือในสภาวันละสามสิบคน ฝ่ายค้านสิบห้าคนฝ่ายรัฐบาลสิบห้าคนในวันพุธเช้าวันพฤหัสฝ่ายค้านสิบห้าฝ่ายรัฐบาลสิบห้ารวมแล้วนี่ในสัปดาห์หนึ่งจะมีสสนำเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนปัญหาแหล่งน้ำปัญหาภัยแล้งปัญหาถนนหนทางปัญหาไม่รับความเป็นธรรมปัญหาอะไรต่างๆของชาวบ้านนี่ ไปหารือในสภาคนละสองนาที นั่นคือเอาปัญหาไปสะท้อนในสภาผู้แทนราษฎรแล้วสภาก็ได้ทำเรื่องส่งข้อหารือของสสโดยผมเนี่ยเซ็นเองด้วยมือทุกข้อหารือของสสเพื่อส่งไปให้ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ไปลงลงไปดูแลลงไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน นั่นคือสิ่งที่สสทำได้ไม่ผิดกับรัฐธรรมนูญเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับไป เสนอขอแปรยติของบประมาณลงไปดำเนินการแก้ไขเพียงแต่เราได้ไปบอกสะท้อนไปให้หน่วยงาน ที่รับผิดชอบเนี่ยบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนเรื่องถนนทางตรงนี้นะอขอให้หน่วยราชการลงมาดูแลด้วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องด้วย มันก็เป็นหน้าที่ของสสที่จะสะท้อนปัญหาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการส่วนเขาจะได้งบประมาณมายังไงกระบวนการเป็นยังไงไม่ใช่เรื่องสสเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นสสหารือในสภาวันละสามสิบคนสองวันหกสิบ หกสิบคนต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับทุกปัญหาไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบหมดไปถึงกระทรวงทบวงกรมที่รับผิดชอบหมด ถ้าผิดถ้าถ้าสะท้อนปัญหาให้หน่วยงานราชการลงไปแก้ไขไปดูแลผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญออกเกือบทั้งสภาแล้วครับเดี๋ยวนี้
ชาวบ้านเดือดร้อนด้วย
ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะให้ผมซึ่งเป็นสสเขตเนี่ยละเลยได้ยังไง ส่วนเขาไปขึ้นป้ายขอบคุณอะไรนี่ผมผมไม่รับรู้รับทราบด้วยมันไม่ใช่เรื่องของผม นะครับก็ถ้าผิดก็ไปเอาผิดกับคนที่ขึ้นป้ายนั่นแหละแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ เขาเข้าใจอย่างนั้นเขาก็ขึ้นป้ายขอบคุณผมอย่างนั้น นะครับฉะนั้นก็ เรียนให้รับทราบนะครับ